เซ็ตปิงป่า มาหอดบ่อนลยเด้อมาหอดบ่อนตึกเด้อชือจ้าขน่ะเป็นบะโหยผุ่งแต่อุปกรณ์นาะมีแหมีของชี่เจ้าแล้วก็มีน้ำดื่มชือเจ้าเอ้ยหอยอยู่เป็นแถวอยู่เห็นบ่มขนาดอันนั้นหนากำลังกัดชือเจ้าเอ้ยเห็นบหมาเห็นบหเล็บแคบหอยอันนี้เนาะชือเจ้าเนาะเบิ่งกำลังมางเห็นบ่แกสลามขนาดชือเจ้าเอ้ยกูแกสลามจะแก่ เอาสลามหืนมืดเนาะเขาอินเนาะสลามหืนมืดอล้วยังตึ๊ดบ่กมาทีนะเออบ้านที่เจ้าก็มีแบบนี้นะถ้าชมเบิ้งมาอันเอาสลามหืนมืดแล้วตึ๊ดป่ามันทีได้เนาะได้ไล่ันได้เนาะยที่เจ้ากินน้ำแล้วกินน้ำแล้วเนาะกินน้ำที่เจ้าน้ำสะอาดแค่ไหนโอเค อันนี้อันนี้กระยบเขามาเลย้วยสดีสวัสาีสวัสดีสวันดวันีวันนี้ก็สยวัสาฮาวัด้วัดีสนดีสวัสดีัสดีสวัสดาสวัสดีสวัสดวัลโหลวัดีวมาดนัดีสวัวัสดัดีปวาวดีสวัสาีสวัสดีสวสัดดสัมัสสัีวดวด้ปลาหลายดีใจปาดดดปาอ ปีกนะจ๊ะอยู่บ่อนาดีโคหนามงการจงก้อมทั้งนั้นเด้อเพื่นเราตาชมเบิรงว่ามันชิดได้ป่าบ่ะอันนี้จอนเขามาหาเรชิเจ้านี่หมางดอนนี้ก็ได้หรือว่าบ่ได้ก็คือบ่าจอบดอนนี้ก็ชิเจ้ามาลุ้นน้ำกันเด้อทุกคนเด้อขณะเปตะมนคือยังนี่ฮะอันนี้ก็ะชองเซล์ปลอปลออยู่ติวกระชองเซล์ปลอปลออยู่ หมางออน่ะใส่บอนกท้เอาขึ้นมาแล้วเดีอเจ้าเด้อพู เ้เดีเเอาป่าขึ้นมาเลยสิเจ้าเอาป่าเอาป่าเอาห้องนะแม่นักรีห้ามป่าถึงนพี่เจ้าห้ามป่าถึงนพี่เจ้าห้ามป่าขึ้นห้ามป่าเฮ้อันนี้นะไปโลดไป่โลดไป่โลดไโลดห้ามป่าเลยนิดกระบอกตีก็เด้ แล้วห้ามแล้วห้ามแล้วที่เจ้าเห็นบอกมึงได้ป่าสืบอยู่นะเห็นบอกป่านะมีแังกวาป่าท้าเลยที่เจ้ามาจูนอะไรแบบาีใช่เห็นขึ้นดำนักบ่าป่านะนักบ่าป่านะดีนะป่าเห็นบอกโอ้โหต่อเหี้ยมันเลมึงได้มีแังกวาป่าที่เจ้าป่าเสืบที่เจ้าเห็นบอก ปลารอมปลามปลาอาีหลเด้อตัวนี้บิงยองมาแน่ป่านันปาสิยองมาแน่ดปุ๊ปุ๊ปุ๊เห็นบอโอ้โเนันเห็นบ่ปาีแต่ปาทั้งหมดนี่เอาแหลงไปเาเดนี่อ่ะมาๆแหนี่ พนาปามไงที่จะมีตังแต่ป่าให้นะหาไม้มาซักไอ้ทุ่งซักเยอะอยู่ทึ่งเห็นบ่อกน่ะเห็นบ่อป่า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 เพิ่มเหมือนแก้มโตนเชิญมแก้มตตนใช่ไหบอกแก้มไม่เท่าไม่เท่าจะได้ลูกสาวเข้าบ่นี่เย นาบางโนนาเออเออเห็ดปะาณปะป้าปแม่หลผสมเออผสมแก้มโตนนว่มาพระไม่เถ่าบ่ไม่เ่ามะลงดูชาวันเข้าแหละนี่นะเข้ามาไหมผสมไหมเจมบอกอ้าับกยที่เจ้าห็นบอกนะเมบอกลดยเดอรลายเดอวิธีหายูหากินเนาะทีเจ้าเนาะก็สิประมาณนี้สีห้ามีเลยเด้อทีเจ้าเด้อสีห้ามป่าีเลยเด้อกำลังสีห้าม

บแม่เห็นบอกเห็นบอกโอตรน่าคุณท้งคู้นนานเนทางลุ่มน่าชานเพรเะว่าไปป่านั่นโคตรนี่จะบอกโคตรช้อนได้ด้วยโคตรโอ้คุ้ท้งมือร้อนขนาดไหนท้บจะบดกนหออันนี้นะตีมันนะชอนเนีอันนี้เาเาน้ำกรมีนะบมบ่มบ่มยามั่นตองที่ยามั่นขนาดนาดต้งที่าหมั่นโคตบได้โคตรฟัได้น โค๊กยนจะมาปล่กันหรอดิดิดิดปดิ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 ดเดิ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 ดตัวเิดิดิดตัวเิดิดอดิดิดนดินิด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 ี้ิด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 ินิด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 นด้นิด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  บอเจ้าเห็นบป่านาบลายเห็นบ่เห็นบอพงอ่เนามา้งอีเนาะดนสีหานาะสิเจ้าเนาะมานี่ดทั่นใดสีเจ้าคิดว่อสิบ่อดบ่เใดบ่ลายลาป่าเสิมตัวบึงเงอบึงเงอปากุ้ตัวบึงเงบงเงอเดอทุกคนเด้ออยู่หอยอยู่ห้องมาสิเจ้านาะในองค์บรนาพามาซื้อป่ามันี่นะเป็นตะโมดบเบิ้งน้ำตาสิเจ้าออนทมัน เห็นบอกเ็นบอกที่เจ้าเบางในมีตังแต่ป่าเป็นก้อนเป็นก้อนดูี่เ็นบอกห่เราขึ้นเพิ่งูปะหมาเนี่ยโรโอ้เราไม่ย่งกมันเลยมียังกันนะนะกักตะคอกจริงใช่ครับานี่ยโหยสิมักเงินหนึ่งหมาเออคนอีงูที่เจ้าอันนี้นะ เกป่าเด็กคเกป่าเบิงปนียมาได้ป่าเ right. mm ื hmm. okay. mm ่อนมันมีแต่ป่าตัวนี้น่ะคเจ้ามีแต่ป่าเฉื่อป่าเื่อแก้มตูนคนเห็นบอกเลยไล่คุณเจ้ามีตต้งแต่ป่าหนาเอาขึ้นมาเลยมันไม่ล่คือเจ้าเห็นบอกเห็นบ่นี่อันนี้มีตต้งต่ป่ากอนๆนู่นคเจ้านี่เลื่อนขึ้ไปเห็นบอกเห็นบอป่านี่เห็นบอกไลลงโหงกันนี่เห็นบอกเห็นบอกเห็นบอ เห็นไหมขนาดนี้ทางตาปลาที่เจ้าปลาธรรมชาติเด้อแซ่บๆเด้อะสุขุเด้อได้ไลายเนาะถือว่าสมโขนยู่ดอนนี้กันที่เจ้าเอ้ยฮัลโหลสบายดีเดี่ยผู้เก็บปลาคนงามเก็บปลาสบายดีเอ้ยได้ไลายเป็นได้ไลน์ข้อสัมภาษณ์ได้ไดไลายบอป่าให้นะได้ลายได้ลายมาเบิ่งเด้อฮมาดีมาดนมดีไดไลน์มาเพิ่นแวามึงได้นี่ยเจบนั่ยังโบวาวอยู่นี่น่ะนี่ มังไก่ป่าลายมะลูกายเยอไปๆๆๆดางไล่ทำได้ทำดิมีตั้งสปาเชิมอันนี้นะแล้จัพื้นเจ้าจ้าตัวนี้เนี่ยสารตัวนี้พื้นเมืองได้นี่บอรักเอ้ยอันสารตัวนั้นเนี่ยคือป่าตัวนี้นี่นี่นี่เข้ารู้ไหเเขาขขเขาด้วยกูเขีเไหมเเขบ่เ คักๆ่ี่เจ้าเจ้าอหนเพิ่งได้ก็บทุกคนเก็บถ้าแสจอมันแบบนี้สายอะไรสายอะไรสายหะไรนี่เจ้าที่เล็กจี๋ม่ก็เส้นบานได้เลยที่แรงทุเจ้า ตอนนี้กำลงกันี้ันจะขีมันกะพมันกำลังดันไฟ่สีนป่าเดียือจะเด้อไปเอารวยหลาบชดอันนี้กำลังที่ลาบชดือจะเอาแจ้วเจอเนาะลาบชดบอกรถืหลาบชดเดี๋ยเือจะเด้อกินข้าวป้ามันในตึกป่าได้แล้วแต่ชิไปเฮติงก็ปรามานนี้เนาะอันระก็ปงปีลันกระปีดดูเขากระพปีจดะ

ปีงป่าเนาะปลาเสริมแกมตูนนี่ยปีงป่าปีงป่าเด้อปีงป่าเยอะชอบชอเชียวโอเคลาบชดชีบป่าที่เดอมชูเจาเด้ออ้โแสบแบเด้มชูเจาเด้อเอาขี้มันเซ่ออีกบ่อหนี่นะใช่ตอนนี้มกขี้มันเซ่ออีกุูจามาเด้อมาเด้อเอฟสีทั้งลายมาเด้อมาเด้อมันกินน้ำมันโองงมันหนาเด้อชูเจวยบเหมือนกันอันนั้นมกี้มันอันนั้นมกขี้มันเซ้อ ลับป่ามกเยมกผีมกมกผีมกผีมันเห็นบ่เศบโอ้ยให้พอได้กินกันจพางวาแต่ว่าแม่องมานหนาน่ะบกินแบบนี้นะกินตะปีมาเดิมาเดิเศบเเด้อมาเดิมมาเดิเดิมมาเาเดิาเดเดาเาเดเดเดิเเดิมาเเดิิเาเดิเาเดมิ้

ทิ okay well then, ้งานแท้ดรงแกได้นาจานนั้นเป็น่อ้ีงานลอยน้ำเนาะอันนี้ตอนกินเด้ทีแ้าเด้นอันนี้เด้เห็นบอกนจาพ่อบ้านเนาะเห็นบอกขนาดพ่อบ้านนาผจ่าก็มาโมนาู้จ่า้าลลุงคอยลุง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 สร้างลุงนะน้ำสุดยอดเชินเด้อเดินเด้อเดินเด้อพนเ่าพี่เยแท่บบอ่แท่บแท่บแทอท็บแท็บบ่ไมเลิกงานดุนงานดนมเด้อเด้อ อ้านีเด้อแม่อเทเอาโฮโป้นี่นะโฮโป้พามากินป่าคุณได้หนวเไปโฮโป้เลยสีมืโม่โม่โป่โม่โมโม่โมโม้โป้โม้โม่โม้โม่โม่โป้โป่โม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 าโม้โม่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 โม้โม่โม้โม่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 โม้โม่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 โป่โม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 เโม่โน่โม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 โม่โป่โม่โม่โ่โม่โ อันสดนะแม่สดลาป่านะแม่อีลุงสดลาป่าให้เลยให้เลยสดแล้วสดแล้วสดแล้วสสดอันนี้เท่เลยว้เ็นปวาง้องยนกัดบันเดมเจ้เจ้ซือกปนมเชื่ออนข้าไงเน้อเลงเอยฮัลโหลกินข้าวป้าชเจ้ันนี้นะ ลังจากเนาะทิเจ้าเนาะลังจากอันลังจากไม่องบ้านหนาผามาเบิ่งตึกป่าเนาะตึกป่าได้แล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็หืนมาเทกรากทุนเพิ่นเหลากระซีประมาณนี้ทิเจ้าเห็นบ่แซ่บแทบเลยทุกคนเด้ออันนี้นะผู้ยกมือนี่นะเจ้าของทับวังป่าเจ้าของวังเพิ่นเหลาพักกับพักใหญ่เพิ่นเหลาป่ากับป่าใหญ่เพิ่นเหลาข้องใหไงมืดทุกอย่าง ก็เงี้ยก็งยงยบ่เงี้ยบ่บ่จะเง่้ยเปลี่ยนไม่ได้บ่สิจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อผูดอะไรคือจถเงี้ยเปลี่ยนไม่ได้บ่อันนี้นาปีนง่ะเห็นบอสิจ้าฮัลโหลอะไรวะจะพูดท่านอะไรจะพูดท่านลุะพี่เอดพี่เอ็ดพูดสิจ้าสิออกประาณนี้เนาะอันนี้กำลังนั่งฟัง นั่งป <Wow. S 1> ja ั job, ่นปลาบ่ายห้านี้กันเนาะในอกมานหนาก็สีได้โจบพิษลงกรเดื่อลังกากระเื่ตึกป่ากระแล้วว่าจะเภาไ็เองแล้วนะปั่นปลาไปงอแงทวคนแล้วก็สิงเซ่จมงเซ่เเส่ทุกคนมาไลคเดียวจบไปนีนน้องก็พอขโมาียวด้ปไปไปามประเดนเดไต้อดไ้่หมาเมื่อสักพักนึงตรเด้เือน แม่องค์เป็นกำลังจึงฮ็้พุทธก็ไปได้